Action stations.
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับวิชิต้านะครับผม และนี่ครับ cv ของเราครับ น้องอานะครับผมมาแล้วลำนู้นไกลๆนะครับ เดี๋ยวเปิดชื่อดูนี่บาโบซ่านะครับ กับคาซักนะครับ เรือพี่กายนะครับผม ก็ใครไม่มี feed ก็ ถ้าอยากอยู่กับ feed บ้าๆบอๆก็ กดสมัครเข้ามาได้นะครับผม
Target spotted.
อันนี้เจอกับเจอกับทีมนี้มาสามรอบแล้ว ชนะคุณตา ใช่ใช่ป่ะพี่อาเราชนะคุณตาป่ะถูกไหมโอเค อันนี้ก็ล้างตากันไปอีกรอบนึงพี่อาเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่เปลี่ยน cv เป็นลำอื่นก็จะเจอยาวๆเลย ก็จะได้บันเทิงกันยาวๆหนึ่งลำนะ ซี ซี นะพี่กายอยู่นะผมฉีกซ้ายนะ ดีๆอีกลำอยู่ไหนพี่อาไปไหนไม่ได้อะพี่กายมันมีดีๆอ่ะ จะเปิด
ไม่ไม่ไม่ดีดีฝั่งนู้นไม่มีดีดีพี่มีแต่
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่า อยู่อยู่กับผมใช่ไหมดีๆอ่ะอยู่กับฝั่งผมใช่ไหมอ๋อโอเค ฝั่งนี้ไม่มีโอเคไอ้แลนต้าก็จบไปก็เออผมผมก็จำได้ว่าเป็น ซี เอ ข้างหลังโอ้กระสุนปิ้วอืมพี่กาย <coughs> แอตแลนต้าเหมือนจะออกทางนี้นะเหมือนจะออกทางนี้นะโผล่แล้วเฮ้ยลืมไปเหี้ยแอตแลนต้าไม่มีตอร์ปิโดกี่โลอะ
Enemy torpedo spotted.
เร็วจน
Target penetrated.
โอ้โหยาโอ้โหเยี่ยวจะแตกเกือบเยโดเสียวอยู่ต้องต้องมีสี่ห้าโลมั้งเดี๋ยวผมเปิดมุมย่ายเดี๋ยวผมเผาให้ระวังนะจ๊ะทางนี้ไฟเขียวอยู่ไม่มีปัญหาอะไรเห็นอยู่สามลำมาฝั่งผมอ่ะถ้าพี่อาเคลียร์ดีๆลำนั้นได้ก็จบจบเฮอ่ะกำลังปีนขึ้นมายิงนะโอ้
หลบได้มันหลบได้
แอตแลนต้าครึ่งหลอดอ่ะผมเห็นอยู่แอตแลนต้ายิงอยู่
Fast reload activated.
พี่กายมีมุมป่ะ
Nice move! Good job!
เอาเลยแอตแลนต้ายิงผมน้ำไปหันมาใหม่มันเสียเครื่องเปล่าพี่อา
Locked on.
โอ้เซ็งอ่ะ เอส อี มันอยู่ในรังอ่ะขี้เกียจโหลดเว้ย โหลดใหม่
โอเค
เอเลต้าจะจมพี่อาร์พี่อาร์เก็บด้วยหมดสุดแหลงแล้วสิบโลแล้วสุดสิบโลแล้วหมดแล้ว สุดแล้วนะสุดแล้วนะยิงไม่ได้แล้วนะหลุดแล้วล่าสุด
We hit the enemy!
ฟ้อง cv ครับ
ไว้ใจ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 
มีเหี้ยอะไรวะฟ้อง มีเหี้ยอะไรฟ้องอ้าว อ้าวไม่โกอีโกอย่า ทำค่อย
We're under attack! Nice shot!
ค่อยชั่ว เรียบร้อยครับผม ที่ cv ครับสบายครับ ปกติน้องเขาจะอ่านหนังสือนะครับนานๆมาเล่นทีนะครับผม เด็กดีครับเล่นเกมรู้ไปแล้วเวลาแต่พักหลังมาบ่อย แม่
อะไรอยู่นะ
เดี๋ยวโลมาเดี๋ยวเผาให้ ยิงยิงลำไหนอยู่อ่ะพี่พี่กายโลมายิงใครอยู่อ่ะใครก็ได้ที่ไม่ใช่กูอ่ะ
No problem.
ไปหาใครวะ ซีบีไปหาใครนะ
กู
Fast reload activated.
เม็กซิโกนะเผาอยู่นะ
ไม่มีใครช่วยนะ
Target hit!
ไม่มีดีแล้วดีแล้ว
ช่างช่างมันทำดีดี
เม็กซิโก มันลูกมันใหญ่แล้ววะ
We hit the enemy!
ก็ไม่ใหญ่มากนะแต่เรือมัน
Target hit!
เหมือนไก่นี่เลยเหมือนคาสากเลยนะ โอ้ย เหี้ยเจ็บเงินแล้วเนี่ย จุดหนึ่งเม็กซิโก เลือดมันยังแน่นอยู่
ไหวใช่ไหมตอนนี้
Nice shot!
โอ้โหมันแข็งมาก เน็ตเป็นนี้ก็ตกกระตุกนะเนี่ย แข็งจริงว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บเลยเก็บเลย โอเค
พี่อาพี่อาขึ้นมาเก็บลำนี้ด้วยได้ปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่มีดับไม่มีดับไม่มีอะไรแล้วอ่ะไม่ใช่มันนะกูเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่เดี๋ยวขอบินก่อน
เย้ไปหัดยิงมาใหม่แล้วน้อง พี่ของจริง โอ้ย
ลียอนนะ
ถ้ามึงไม่ถ้า ทำเงามันไม่ตาย
Our team is about to win.
กูตายอ่ะกูชุดเนี้ยแป๊บ
เพราะว่า กลับกลับ
โหเยี่ยวจะแตก
กลับลำไม่ได้
สามพันสี่เอสเค
ทักเส้นมัน
เป็นบ้านของเลยไม่พูด
ไม่จะไม่โหดใช่ไหม
ยังไม่เก่งยังไม่เก่ง
ดีแล้วล่ะ
ไม่ต้องขึ้นตรงไม่ต้องขึ้น
สบายครับมาที่ตีทีวีครับสบายครับชีวิตไม่ต้องทำอะไร
ลีลีชอจะตาย ลียอนก็จะตาย
ท้องฟ้าสว่าง ได้เวลากลับบ้านเลือดหมด
ทัสเก้นเข้ามาหาตรงแล้วนะ วนออกไปเลยแล้ว return
ยิงกันตรงไหนวะ ชนะไหมเนี่ยคู่เนี้ย เราชนะไหมเนี่ย เหมือนจะแพ้เลยว่ะ
จะแพ้จะแพ้
เออเลือดเต็มมากฝั่งนู้นโอ้โหตายว่ะ
ไม่เต็มไม่เต็มไม่เต็ม
อะไรวะน่ะ คอมเมนตารี่แตบ แตบ แตบ แตกหมด เยสชนะไปแบบสบายๆครับ พี่อาร์น่าจะเอา damage ไปหลายหมื่น นั่นไง
มีสี่หมื่น มีสี่หมื่น
จริงป่ะ บ้าทำจริงสี่หมื่นเลยไม่ใช่สี่แสนนะ
เฮ้ยถามสายป่านฝั่งนู้นดิถามสายป่านฝั่งนู้นดิทำไมอะจะสี่หมื่นเท่ากันอะ
<coughs> อืมเท่ากัน อุ้ยมันไปกดใครมาลงมาแสนกว่า
ไปกดไอ้อะไรนะไอ้นี่ไงไอ้คนที่สองอะ เหนื่อยอะ
โห
ไอ้ตี
จบครับตานี้ครับก็ชนะไปแล้วสองสามครับขาดถ้าเจออีกน่าจะวินเพราะฉะนั้นถ้าวินแล้วเราเปลี่ยนลำ เราเล่นลำยากขึ้นเรื่อยๆ
ปกติมาริเขาจะเล่น บี บี มันเขาเป็นเมน บี บี อะแต่ว่าก็อยู่มาเล่น ซี วี ทำไมก็ไม่รู้
ใช่ไหม อ๋อรู้จักเหรอ
น่าจะอยากเล่น ไม่ครับ top เป็น top player คนดัง คนที่สามคนนั้น
คือคือเขาเล่นเรือผิวน้ำเก่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาเล่นเรื่องพี่น้ำเก่ง
อืม เซนเซอร์ไม่เป็นนะครับอันนี้เป็นเป็นเพื่อนๆเราใน feed นะครับเราเป็นคนคนจริงครับเราบูชาพ่อขุนรามครับเราจะใช้คำพูดคำจาที่จริงๆเรา
ลำนี้สักที
เรารักทุกคนครับผม อันนี้จะยาวนิดนึง เย็ด โคตรโหดเลยว่ะ
ไม่ออกไปไหน
โอเคจบไปแล้วเราตัดไปดีกว่าเกมนี้ไม่ต้องดูหรอกชนะอยู่แล้วนี่
ใช่ แค่
เออลงไปเกมก็ได้สองเกมเลย บันทึกยาวไปเลย อ่ะวันนี้ผมเอาลูกรักมาลงครับคิปเปอร์ครับ ซี วี น้องอาร์ครับไซปั่น ไซปั่นนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับตอนนี้พี่กายเป็นแคโรไลน์ครับผม ปกติแล้วตานี้เขาส่วนมากเขาเล่นเขาจะเอาเอ่อ เอ บี นะครับ มันเอา เอ ซี ได้ป่าวะพี่อาร์ไม่ไม่ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดกฎหมาย
โอเค เรียบร้อยแล้วครับทีวีเราทำการเข้าครับ บุษบาทำมาเรามาดูดีๆลำนั้นนะครับว่าเขาจะมีชีวิตรอดไหม
ไม่ได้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 
โมครับเลือดเขาไม่ลดนะครับแสดงว่ามีมีการเล่นทางอากาศเกิดขึ้นนะครับเรียกกันสั้นๆว่าว้าว ปั๊บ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 ยิงแล้วผม แม่นเมา ปั๊บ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 สี่ลูก ขอแบบเมื่อกี้อีกสามชุด นอน
Our team captured the area.
เขาเลี้ยวอ่ะเขาเลี้ยวอ่ะพี่อา ผมเปลี่ยนกาปืนก่อน
Our team captured the area.
ไปเข้าบีให้ดีกว่าอ้าวกูแล้ว กานะครับไม่น่าโดน เลี้ยวลงไหม มั่วมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้วเอาเอามั่วแล้วมั่วแล้ว โดนมาวะ นี่แน่เป็นไงสามลูก ประมาณนี้นะล่าสุด
เดี๋ยวเข้าซีก่อนไป
ไม่ซีได้แล้วเดี๋ยวผมปักเอแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนปืนขวาแล้วกำลังหักหัวซ้าย เข้าเอ
Enemy team captured the area.
บีเข้ามานะพี่พี่กายหัวเรือพี่กายหัวเรือพี่พี่อาไปช่วยพี่กายก่อนก็ได้ กูทูซอฟ นะเฮ้ยผม
Enemy team captured the area.
ถึงผมถึงเนี่ย พี่กายผมช่วยยิงอยู่ผมถึงผมถึงวู้ เรือพี่ก็ไม่ได้แข็งแล้วหรอกกูทูซอฟ ไปกันแบบยาวๆเลยดีกว่าโป๊ะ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  อ้าวไส้ปานเดี๋ยวไปจุดหนึ่งครับผมโอ้โห
Target penetrated. Enemy torpedo spotted.
พูดที่ว่าไม่เจ็บ ไม่รู้หรอกผู้รับตายิงไม่แม่นมั่วยิงไปแล้ว โอ้โหไม่โดนจริงด้วยว่ะลิงตายเพียบ ข้างหลังมีไส้ปั่นลำหนึ่ง
Enemy aircraft incoming.
ไส้ปั่นจะมาเอาหัว แน่นอนเลยนะ เอาแล้วบินวนๆแล้ววนๆแล้ววนๆแล้วเฮ้ยเฮ้ยโหทำไมทิ้งตอร์ปิโดเงี้ยเทพอีกแล้วครับผมอย่างเงี้ย
Torpedoes! Enemy aircraft incoming!
เขาน่า เออเขาน่าจะเขินนะไอ้มามาวิกอะไรนะ มามิกมาม่าอะไรนะ เออมาวลิกเออ มาวลิก
มีใครอยู่
Capture Area A.
เคลียร์บ้างนะ
พี่พี่พี่กายตรงนั้นออกก็ได้นะไม่ไม่น่ามีปัญหานะฝั่งนี้เขียวเลยอะ แบบสบายใจเฉิบมากอะ โหตาย
Good job!
เต็มเต็มครับคูทูไม่ไม่ผมไม่ตายหรอกคูทูซอฟไส้แตกครับผมมาวลิกนี่คือเขายังคง แบบ
Enemy aircraft incoming!
แปะอยู่ตรงเนี้ย
Enemy aircraft incoming!
เป็นไม่ได้เลย ได้
โอ้ยแล้วโอ้โหแย่มากเลยอะฝั่งนู้นบีบีไม่กันเลยอะไทปันมามาหมกตรงนี้เดียว
Enemy aircraft incoming!
ไปจุดเดียวสอง
Enemy heavily damaged!
น่าจะแตกอะ แมะแมะ
Enemy aircraft incoming! Torpedoes! Our team captured the area.
เฮ้ยเลยอย่ายิงเงี้ยแค่ อาราบาโมมา
The situation is under control.
ไม่ยอมครับ คอนเซปต์เอ่อ คอนเซปต์เยอรมันก็คืออะไรก็ได้ครับปืนอย่าแตก เก็บ เก็บปืนไว้ยิง นี่เนี่ย ปล่อยก่อนให้ให้แบ็คเอาว่าเขาไปแทงเนาะ
We hit the enemy!
เราก็ทำการตุ๊บไปหนึ่งที
Nice shot!
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอาเมื่อกี้จะตายครับผม
ไม่มีเครื่องบินเลย
No problem.
เจ็ด หลวงพ่อเบ้มเลยเป็นไง โอ้ถือว่าไม่มีความแข็งนะครับดูนิ่มนะครับตานี้ดูนุ่มนิ่มนะ โมมาส่วนมากจะแพ้ไฟนะครับเราก็ทำการโหลด เอช อี ครับผม นั่นมีคนจุดแล้ว
ที่พัก ผมจะโดน ของแล้วนะช่วย ทันโดน ไม่ทันแล้ว
Our team captured the area.
ไม่ทันแน่ เลยอ่ะ พุ่งเข้ามาอย่างนั้นนะ อยู่หลังเขาเลยยิงได้นะแต่ว่าไม่น่าตายก่อนอ่ะ
Need backup.
ให้พี่กายยิงอ่ะ ปืนผมไม่แรงอ่ะ
พี่กายพี่กาย
พี่กายพี่กายซีวีโดนพี่กาย
Target hit.
โอเคโอเค
เหลือเหลือได้กี่ชุดอ่ะพี่อาเลื่อนเหลือได้กี่ชุด ได้สองชุด น่าตายก่อนนะ
I appreciate it.
จุด หนึ่ง
Nice shot.
Thank you.
รีบได้รีบ ได้
Enemy team captured the area.
โอเคสองชุด
Precise aim activated. We hit the enemy!
เชี่ยตายเดือนไหนวะเนี่ยเข้าดอกสองร้อยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอากูเห็นนะ ชิบหายแล้วมึง
Target hit!
ว้าวนะครับเมื่อกี้ชุดเมื่อกี้สวยงามครับคลิปนี้ต้องลงแน่นอนครับ
Destroyed an enemy ship.
มันต้องปะจานกูบอกเลยครับผมไทย จี เอ็ม ได้ไปนะครับ แบ็คไอโอวานะครับ
อันนี้เล่นยาก
เราไปดู damage สายปันนิดนึง
จะแซวเด็ก
เอ้ยไม่มาว่ะสามหมื่นนี้แสดงว่าไม่มาไม่มา
ก่อนก่อนก็จะบอกสามเพื่อนดูฝั่งนู้น
เอาไปดูสั่งฝั่งนู้นเลย อยู่ไหนวะ เยสหมื่นแปด
มันเล่นยากมันเล่นยาก
มาวิกมีปัญหานะครับอาจจะมีปัญหาด้วยน้ำมัน ทู ที ไม่มีนะครับ ต้องใช้ไดเกียวนะครับแต่ปันเรานี้ต้องเติมไดเกียวโอเค โอเคขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้า